เต้านมใหญ่อยู่เลยนี่ <sighs> ยังถูแม่ แล้วคุณจะเอากลับมาหากันอีกเป็นเดือนไหมหรือ
มัน ผมว่าผมไม่แน่ใจครับถ้ามัน ผสมพันธุ์ได้ความพร้อมของช้างเพศเมียกับของตัวผู้พร้อมที่ผสมพันธุ์ ได้ระยะสักอาทิตย์ ก็คงจะไม่นานไม่นานขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละครับว่าให้มันผสมพันธุ์ได้เร็วๆเราก็ได้น้องมาฝากหมูดาว เพิ่มสมาชิกใหม่ในครอบครัวเรา
ยังไม่รู้นะฮะว่าตัวเอง <laughs> อย่านมกินนม เอารีบกินรีบกิน กินเยอะเลยดาวตุนไว้ <laughs>
เรื่องตุนนี่ดาวเขาบอกดาวเลยเรื่องกินน่ะ
นี่ เออ
โอ้เสียงดูเลย
เองดู กินเสร็จตาเหลือก
ตามเลย ตาย
เดี๋ยว